Welcome back ค่ะ และนี่คือ อี พี ที่ สิบสี่ ของ A-Level นะคะ I'm so excited because we have only one more to go ค่ะ วันนี้เราจะดูข้อ เจ็ดสิบเอ็ด ถึง เจ็ดสิบห้า นะคะ เป็น passage ที่ สาม ใน section three writing นะคะ part one text completion ค่ะ เป็น passage สุดท้ายแล้วค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เช่นเคยค่ะ ข้อสอบ text completion เติมคำในช่องว่างไม่ต้องไปอ่าน choice นะคะ อ่านคำถามเลยค่ะ ดูประโยคแรกไปเลยนะคะ With the exam approaching มีคอมมาแปลว่านี่คือเกริ่นนำของประโยคค่ะ เขาต้องการจะเล่าให้เราเห็นบริบทว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ exam approach approach แปลว่ามาถึงนะคะ การสอบมาถึงค่ะ Students are not just indulging in the last minute crammings and borrowing note ค่ะ นักเรียนเนี่ยไม่เพียงแค่นะคะ indulging in last minute cramming หรือว่าแค่ borrowing notes เท่านั้นนะคะ indulging ก็คือเหมือนแบบเหมือนมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ คือยุ่งนั่นแหละค่ะ ไม่เพียงแค่ยุ่งอยู่กับ last minute คือนาทีสุดท้ายของการ cramming นะคะ ก็คือการอ่านหนังสือนะคะ การตั้งใจเรียน cramming จริงๆแปลว่ากดแปลว่าอัดนะคะ ก็คืออ่านหนังสืออย่างหนักนะคะ หรือการติวก็ได้นะคะ borrowing note บางทีก็ยืมโน้ตของเพื่อนไปอ่านนะคะ They also ค่ะ นี่คือสิ่งที่เขาจะพูดถึงใน passage นี้นะคะ They also turning to rituals and superstition to help them pass the exam จุดจุดจุดค่ะ ไม่แค่อ่านหนังสือเท่านั้นนะคะ เราไม่ได้ด้วยเล่ห์ต้องเอาด้วยกลด้วยมนต์และคาถานะคะ Ritual แปลว่าพิธีกรรมค่ะ นักเรียนก็ยังหันไปพึ่งพิธีกรรมแล้วก็ที่มันเป็น superstition ก็คือเรื่องของไสยศาสตร์ด้วยนะคะ เพื่ออะไรเพื่อ help them pass the exam ค่ะ จะได้สอบผ่านอย่างจุดจุดจุดข้อ เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ สอบผ่านอย่างไรนะคะ pass the exam oops มีอะไรบ้างคะ มี behind red flags ค่ะ red flag แปลว่า warning นะคะ แปลว่าการเตือนค่ะ ถ้าเราทำอะไรแล้วรู้สึกถึง red flags นะคะ แปลว่าเฮ้ย red flag จริงๆคือเขาใช้พวกในทะเลเนาะ ถ้ามีธงแดงแปลว่าตรงนี้อันตรายนะคะ เขาก็จะเอามาปรับใช้กับในชีวิตประจำวันว่า ถ้าเราทำอะไรแล้วมันมี red flags แปลว่าคือ inner ของเราอะรู้สึกถึงอันตรายเราก็ไม่ควรทำต่อนะคะ out of the blue แปลว่า out of nowhere ค่ะ ไม่มีการเตือนนะคะ without warning ไม่มีสัญญาณเตือน ไม่ทราบมาก่อนค่ะ out of the blue นะคะ In the gray area ค่ะ In the gray area ก็จะประมาณว่าอยู่ในพื้นที่สีเทานะคะ เหมือนธุรกิจสีเทาเนาะมัน unclear นะคะ ไม่ชัดเจนนั่นเอง ส่วนสุดท้ายค่ะ with flying color แปลว่า successful นะคะ แปลว่าประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นถ้าการสอบเราจะอยากนักเรียนทำพิธีกรรม แล้วก็พึ่งไสยศาสตร์เพื่ออะไรคะ เพื่อ successful ค่ะ เราจึงจะต้องตอบข้อ สี่ เหล่านี้เป็นสำนวนนะคะ ที่ควรทราบเนาะ แต่ว่าไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งเปิดแล้วก็ท่องทุกสิ่งอย่างนะคะ เราทำข้อสอบบ่อยๆ หรือว่าถ้าเราอ่านจากเรื่องอ่านจากพวก passage เก็บคำศัพท์เนี่ย ก็จะช่วยให้เราเห็นว่า เอ้ย เราเคยได้เห็นข้อความเหล่านี้มาก่อน ก็จะช่วยเราในการทำข้อสอบได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ในข้อ เจ็ดสิบสอง ค่ะ ประโยคถัดมานะคะ เขาบอกว่า it จุดจุดจุดนะคะ สีเหลืองดีกว่า it จุดจุดจุด that นะคะ จะขยายแล้วนะคะ มีคำว่า that เนาะ Student superstition is tied to anxiety and tend to be readily communicated by the young mind ค่ะ เขาบอกว่าไสยศาสตร์ ความเชื่อด้านไสยศาสตร์ของนักเรียนเนี่ยนะคะ มีส่วนเกี่ยวข้องก็คือ tie แปลว่าผูกนะคะ tie to anxiety anxiety แปลว่าความวิตกกังวลค่ะ เหตุผลที่เขาจะต้องหันไปพึ่งพิธีกรรมพึ่งไสยศาสตร์เพราะเขามีความวิตกกังวลนะคะ แล้วก็ tend to readily communicate ค่ะ แล้วก็มักจะเต็มใจนะคะ readily แปลว่าเต็มใจ เต็มใจมากที่จะ communicate คือเหมือนแบบเเชื่อโดยที่ไม่ไม่ขัดข้องใจไม่ตั้งคำถามค่ะ คืออะไรมาถ้าใครบอกว่าอันนี้ดี อย่างเช่นเปลี่ยน wallpaper นะคะ โทรศัพท์ให้แบบเป็นภาพนี้เราจะสอบผ่านอะไรเงี้ยเขาก็ readily ที่จะ communicate ค่ะ คือพร้อมมากที่จะเชื่อนะคะ คือเอาเอาทุกทาง อ่านหนังสือก็อ่านแล้ว รู้สึกว่ายังไม่มั่นใจก็ต้องเอาไสยศาสตร์ด้วยนะคะ ใน choice ค่ะเป็น tense นะคะ เรามี tense อะไรบ้าง จริงๆ ตรงนี้ให้ใส่ verb เนาะ มี it แล้วก็ต้องเป็น verb แน่นอน แต่ว่าใช้ verb รูปไหนนะคะ เรามี เรามี present perfect verb to have บวก verb สาม เรามี has establishing นะคะ เป็น present perfect continuous ได้ไหม ไม่ได้ค่ะ อันนี้ไม่เป็น verb เลยนะคะเอ่อจริงๆ ตรงนี้จะเป็นกลายเป็นคำนามเนาะ ไม่มีรูปนี้ใน tense นะคะ ถ้าเป็น present perfect con ก็คือ verb to have บวก verb สาม บวก ing อันนี้เป็นรูป verb ที่ไม่สมบูรณ์นะคะ ข้อ สาม เนี่ยเป็น present perfect เหมือนกันแต่อยู่ในรูปของ passive voice คือประธานถูกกระทำค่ะ แต่เป็น perfect นะ ส่วนอันที่ สี่ เนี่ยเป็น perfect continuous ค่ะ ทำสิ่งนี้มาอย่างต่อเนื่องจากอดีตจนถึงปัจจุบันก็กระทำอยู่นะคะ ถ้าเป็น present perfect ธรรมดาก็จะเป็นทำจากอดีตถึงปัจจุบันเพิ่งจบลงหรือส่งผลถึงปัจจุบันในเร็วๆนี้นะคะ เพราะฉะนั้นจะขออนุญาตขีดข้อ สอง ทิ้งนะคะ เหลือ หนึ่ง สาม สี่ เรามาดูกันว่าเราควรใช้รูป passive voice หรือ active voice นะคะ อันนี้เป็น active คือเป็นประธานเป็นผู้กระทำเนาะ อันนี้ก็เป็น active นะคะ ประธานกระทำเอง ข้อ สาม เป็น passive มาดูค่ะในโจทย์บอกว่า it it ในที่นี้คืออะไรคะ it ในที่นี้กล่าวถึง ritual และ superstition ค่ะ ก็คือพิธีกรรมแล้วก็ความเชื่อทางไสยศาสตร์นี้นะคะ establish แปลว่าเกิดขึ้นค่ะ เป็น verb นะคะ ความเชื่อทางไสยศาสตร์นี้เกิดขึ้น เพราะความวิตกกังวลของนักเรียนว่าจะสอบไม่ผ่าน มันเกิดขึ้นเองหรือ มันถูกกระทำหรือมันกระทำเอง กระทำการเกิดเนี่ยค่ะ มันเกิดขึ้นเองหรือว่ามันถูกทำให้เกิดขึ้น เอายังไงดี ส่วนใหญ่นะคะ ความเชื่อเหล่านี้เนาะ ก็จะต้องเป็นคนใช่ไหมคะ คนเป็นคนเชื่อ คนทำให้เกิดขึ้น มันไม่ได้อยู่ดีๆโผล่มาเองจาก out of nowhere แล้วก็อุ๊ย มาเชื่อฉันสิอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่แบบแบบนั้นนะคะ คนเป็นคนทำให้มันเกิดค่ะ ทำให้ คือมีคนพาทำนั่นแหละ มีคนพาทำ ritual มีคนพาทำ เอ่อ superstition พิธีกรรมเหล่านี้ ก็เลยเกิดขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นส่วนตัวครูมีมีความเชื่อนะคะ มีความรู้สึกว่ามันควรจะต้องเป็น passive voice เพราะว่า ritual และ superstition เหล่านี้ไม่ได้กระทำ verb establish เองนะคะ มันเกิดขึ้นด้วยฝีมือมนุษย์ค่ะ ดังนั้นการเกิดขึ้นของมันจึงถูกกระทำ จึงควรจะตอบข้อที่ สาม นะคะ has been established มันเกิดขึ้นเพราะว่า student เนี่ยมีความวิตกกังวลนะคะ มันก็เลยเกิดขึ้นมาค่ะ เจ็ดสิบสาม นะคะ examination season ค่ะ examination แปลว่าการสอบนะคะ season ของการสอบก็คือฤดูการสอบ can สามารถจุดจุดจุดค่ะ a host of strange behavior นะคะ เกิด strange แปลว่าแปลกค่ะ behavior แปลว่าพฤติกรรมนะคะ ทำให้เกิดพฤติกรรมแปลกประหลาด amongst them นะคะ amongst them ในที่นี้ก็คือนักเรียนนั่นแหละค่ะ เราไปดู choice นะคะว่าอะไรมาเติมได้ อ๋อ เขามี verb ค่ะ examination season can จุดจุดจุดนะคะ ฤดูการสอบทำให้เกิด strange behavior เนาะ ขออนุญาตย่อนะคะ exam season ทำให้เกิด behavior ที่ประหลาดขึ้นอ่ะคำว่าเกิดค่ะ เกิด strange behavior อัน verb ไหนแปลว่าเกิดนะคะ put on แปลว่าอะไรคะ put on แปลว่าสวมใส่ ไม่เหมาะกับบริบทนี้ด้วยประการทั้งปวงตัดทิ้งนะคะ bring out แปลว่านำออกมา เปิดเผยทำให้เกิดก็ได้นะคะนี่เป็นไปได้ hold back แปลว่ายื้อไว้ค่ะ ยื้อไว้ก่อนนะคะ ถือไว้ก่อน hold back นะคะ บางทีก็แปลว่าถอยก็ได้นะคะ I'm holding back นะคะเดี๋ยวฉันกำลังจะถอยออกมาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ไม่เหมาะนะคะ throw away แปลว่าโยนทิ้งค่ะ เอาทิ้งนะคะ มันทำให้เกิดเนาะ มีอันเดียวที่แปลว่าเกิดนะคะ ที่เราดูแล้วก็เลยตอบง่ายเลยค่ะ bring out strange behavior นั่นเองนะคะ มาดูข้อต่อไปค่ะ ข้อ เจ็ดสิบสี่เนี่ยเราอ่านยาวนิดนึงนะคะ เขาบอกว่า student uh, strange behavior คืออะไรนะคะ เขาก็อธิบายเพิ่มเติมในประโยคถัดมาค่ะ เขาบอกว่า student ก็จะ would start to avoid any crack in the gym floor นะคะ avoid แปลว่าหลีกเลี่ยงค่ะ เคยไหมคะ ประเทศไทยเราก็มีนะ อย่าเหยียบบนวงกบประตูต้องเดินข้ามไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ any crack crack ก็คือรอยแตกรอยแยกนะคะ รอยแตกรอยแยกบนพื้นห้ามเหยียบ ไม่งั้นแล้วจะสอบไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าอีกอันนึงที่เขาทำก็คืออาจจะมีการ cut their hair short นะคะ ตัดผมสั้นเพื่ออะไร let the knowledge flow freely ค่ะ ความรู้มันจะได้แบบหัวสมองจะได้ bright นะคะ <laughs> ก็เลยต้องตัดผมนะคะ หรือ grow hair long หรือไว้ผมยาวเพื่อ keep the knowledge in นะคะ ต้องต้องไว้ผมยาวไม่งั้นแล้วความรู้มันจะหลุดออกนะคะ ต้องใช้ผมปิดบังไว้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ while ค่ะ ในขณะที่ other other ในนี้แปลว่าคนนะคะ ก็คือนักเรียนคนอื่นๆค่ะ หมายถึง student นะคะ ดูนะคะ other เติม s ไม่ต้องการคำนามอื่นมารองรับ มันจะหมายถึงบุคคลที่กล่าวถึงก่อนหน้านี้ก็คือนักเรียนนั่นเองนะคะ นักเรียนคนอื่นๆค่ะ ก็อาจจะโฟกัสจุดจุดจุด eating certain food ค่ะ กินอาหารบางอย่าง during exam for success นะคะ คือมีเมนูที่จะต้องกินโดยเฉพาะเพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นสอบผ่านนะคะ โฟกัสใช้กับอะไร มี in on with แล้วก็ at นะคะ จริงๆ ถ้าเราได้มีการอ่านเยอะๆ เนี่ย เราจะรู้ว่า focus ที่แปลว่า pay attention ต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มันใช้คู่กันกับ on ค่ะ ไม่ใช้กับ in ไม่ใช้กับ with ไม่ใช้กับ at นะคะ ต้อง focus focus on เท่านั้น ตอบ สอง เลยค่ะ focus ใช้กับ on นะคะ ที่แปลว่ามุ่งมั่นตั้งใจทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ เจ็ดสิบห้า บอกว่า อย่างไรก็ดีค่ะ แปลว่าเขาจะพูดถึงสิ่งที่มันขัดแย้งกับก่อนหน้านี้นะ However ค่ะ indulging นะคะ การที่เราแบบปล่อยตัวปล่อยใจแบบโฟกเขาเรียกว่าอะไรให้ความสำคัญกับ activity ในเรื่องไสยศาสตร์ มันก็สามารถจุดจุดจุด their study ได้นะคะ เพราะอะไร since ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าตั้งแต่นะคะ since ตัวนี้แปลว่า เพราะว่าเหตุผลที่มันจุดจุด their study ได้เพราะว่า student ค่ะ บางทีก็ may experience some mental condition นะคะ ก็อาจจะมีเงื่อนไขเกิด เขาเรียกว่าอะไรอะ mental คือทางทางจิตใจนะคะ ก็อาจจะประสบกับปัญหาสภาพจิตบางอย่างได้ หรือมีการ lack concentration ก็คือสมาธิหลุดนะคะ หรือแม้กระทั่งผลลัพธ์ที่เลวร้ายคือ fail their exam เขาให้เติม verb แน่นอนค่ะ เพราะ can เป็น verb ช่วยตามด้วย verb ช่องที่ หนึ่ง นะคะ ข้อใดเป็น verb effect เป็นอะไร นี่ค่ะ ดูนะคะ มี affect effect affect effect อย่าถูกหลอกนะคะ affect เป็นรูป verb ของคำว่า effect ค่ะ effect แปลว่า ผลกระทบเนาะ แต่เป็น adjective effect แปลว่ามีผลกระทบต่อนะคะ เราต้องการ verb ค่ะ อะไรที่เป็น effect ตัดทิ้งให้หมด จำได้ไหมคะว่าอะไรขยาย verb adverb ขยาย verb หา adverb มาเติมข้างหน้าค่ะ adverb ลงท้ายด้วยอะไรคะ ลงท้ายด้วย ly ค่ะ นี่ไง ตอบเลยค่ะ ตอบแหละ ตอบ สาม นะคะ negatively affect นะคะ เหมือนจะยากแต่ก็เหมือนจะง่ายนะ จริงๆแล้วในข้อ เจ็ดสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบห้า เนี่ย บริบทไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น grammar ว่า เอ้ย verb ตัวนี้ใช้คู่กับ preposition อะไร ถ้าเป็นวลีนี้ ถ้าเป็น idioms นี้ เอาไปอยู่ในบริบทแบบนี้จะแปลว่าอะไร ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพื้นฐานซะส่วนใหญ่นะคะ บริบทไม่มีผลอะไรมากมายใน passage สาม นี้ค่ะ เจอกันตอนสุดท้ายตอนหน้านะคะ